วันนี้พาเด็กๆมาดูงานสงกรานต์ เขากำลังจัดเนาะเริ่มวันนี้แหละ ยังไม่มีอะไรเยอะ
มามี
ครับผม
จากที่เขาอบก็ก็แล้ว
อ่าฮะ มีงานปาโป่ง เดี๋ยวฟิซ่า ตีชอบ
ไม่ชอบชิต้าเธอจะไป
Go see inside ล่ะไหน
ไม่ชอบชิต้า มีไว้ชอบชิต้า
อ่าฮะ มีงานปาโป่งด้วย
อ๋อมามี
อ่า
เราจะ
อ่าฮะ อย่าขวา inside เซม
走进去拿。 That's one, 妈咪，我
โอเค wait wait ตอนนี้เสียตอนนี้เสียก็ไม่อยู่เหลินหวานอ่ะ
你ทำเราวัน